Escape Unlock ปลดล็อกการหลบหนีได้ ให้ตามกระต่ายสีขาวไป เพื่อหลบหนีจากเจ้าเด็ก เราอยู่กันในเกม Baby in Yellow นะครับ เกมครู Baldi สมัยเด็กใส่ชุดสีเหลืองนะฮะ มีอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่เข้ามานะครับ chapter ที่ 1 ต้องย้อนกลับมาเล่นใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเจ้าแมวครบแล้วนะฮะ จากครั้งที่แล้ว มีอัปเดตฉากจบเข้ามาแน่เลย หลบหนีนี่ไงกระต่ายสีขาว ให้ไปหยิบขวดจากตู้เย็น เอ๊ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี ว่าไงเจ้าหนู เอาอีกแล้ว ตรงนี้จะได้ไม่วิ่งไปไหน <laughs> ชอบชอบ เด็กชอบ เอาใหม่เอาใหม่เกาะไว้สิ เกาะไว้ โอ้ นั่งบนโต๊ะเดี๋ยวก็วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้อีกอะเกาะเอาไว้ อยู่งั้นแหละ ตามกระต่ายสีขาวไป เปิดประตูได้ เฮ้ย ครั้งที่แล้วมันไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้ ให้ตามกระต่ายสีขาวไป นี่ไงกระต่ายสีขาว ออกไปข้างนอก ชั้น24ลงลิฟต์ อ๋อ เราอยู่ชั้นที่24ไป โอ้โห สัญลักษณ์ เดี๋ยวนะ ยังอยู่ไหม ไปด้วยกันไหมล่ะ ไปด้วยกันไหมล่ะ ไปด้วยกันดีกว่า ใช่ไหม เขาฝากเราดูแล แล้วก็พาไปดูแลอย่างดี มาด้วยกันนี่แหละอยู่ตรงนี้ นั่ง ไปชั้น ชั้นไหนอะ ชั้นหนึ่ง ปิดตรงไหนเนี่ย อันนี้ ชั้นหนึ่งครับ เอ้ย เดินไม่ได้ อ้าว Pigman Madness เจ้ากระต่ายตัวน้อยสีขาวที่น่าสงสารนะฮะ ฉันรู้ว่านายกำลังหาอะไรอยู่ แต่ว่านายจะหาไม่เจอหรอก เพราะว่ามันเป็นของฉัน The Doctor อ่าฮะ โอ้ อ้าว เจ้าหนู อุตส่าห์พามาด้วย ลิฟต์พัง ลิฟต์พัง โอ้โห เฮ้ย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  โอ้ยังรอดมาได้ เอาเปิดได้ด้วย ตามกระต่ายขาวไป เรามาที่ชั้น3ใช่ไหม503 502ชั้น5นี่ แล้วทำไมเป็นเลขชั้น3ล่ะ แล้วเจ้าหนูไม่ยอมมาด้วยอ่ะ อุตส่าห์หยิบมา โอเค ชั้น5นะฮะ ล็อก ล็อก ตามกระต่ายขาวไป ชั้น5 504 503 505เราอยู่ชั้นที่24ลงมาที่ชั้น5ทำไม กระต่ายขาวอยู่ไหน อยู่นี่ ทางออกเหรอ พิกแมนนี่ไง แต่ว่าล็อก พิกแมนเขาคือใคร เปิดประตูไปอุ๊ย เอ้า นี่ไง หายไปไหนมาเมื่อกี้ ออกไปนั่งตรงนู้นแล้ว <laughs> เปลี่ยนที่เล่นเหรอ ฮะ เจ้าหนู ขอกุญแจ จะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหมฮะ เล่นซ่อนแอบใช่ไหม ฮะ กวนกวน <laughs> นั่งกลับหัว กวนจริงๆ จับไม่ได้อะให้สำรวจอพาร์ตเมนต์โอเค ตู้เย็นมีแอปเปิลมีแตงโม มาวางไว้ สำรวจ มีเศษกระดาษอยู่ เป็นโน้ตดนตรีนะฮะ น่าจะเป็นโน้ตเพลงละบาย วางได้ไหมวางอ๋อนี่ไงเก็บโน้ตดนตรีมาให้ครบ อันนี้ไม่ใช่โอเค โน้ตดนตรีอันนี้ใช่ อยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย มี3ชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง ถึงอลิส รักษาความครีเอทีฟของตัวเองเอาไว้จากพ่อ บ้านของอลิส แล้วคีแมนคือใคร แล้วเจ้าหนูคนนี้ทำไมถึงมาอยู่ในห้องนี้ได้ แล้วหายไปหายมาเหมือนจะเป็นนักดนตรีนะฮะคนอยู่ในบ้านนี้ โน้ตดนตรีอีกชิ้นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่ง บนเตียงมีไหม นี่ไง โอ้โหมานั่งตรงนี้ <laughs> เล่นเพลงกล่อมให้ฮะ เพลงกล่อมเด็ก แล้วอุ๊ อ๋อกลัวกลัวกลัวเอายังจะหายไปอีก อ๋อสวิตช์นี้กดเหรอ อ้าว อ้าวไปไหนอีกอะ โอ้ บรรยากาศ มุดมาที่ไหน โอ้โหโอ้โหห้องทำพิธีเหรอ แผ่นเสียงเพลงคิงละบาย เพลงกล่อมเด็ก สัญลักษณ์เดียวกันกับในลิฟต์เลยนะฮะ ตอนที่เปิดลิฟต์มา แบบเดียวกันเลย ใครเป็นคนทำพิธีนี้ แล้วเจ้าหนูเกี่ยวอะไรด้วย โอ๊ย สะดุ้งหน่อยๆสะดุ้งนิดนึง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ๋อชอบเพลงนี้ ผมชอบเพลงนี้ครับคุณพ่อเปิดได้ฟังบ่อยเลยเอากุญแจมา เอาหยิบกุญแจมานี่ อ๋อพอปิดเพลงปุ๊บคือแย่งต่อเลย ก็ฟังเพลงไปสิจะร้องทำไมไปแล้วนะ ฟังเพลงไปนะ โอ้ รายละเอียดเยอะมากเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เล่นปกติไปก่อน มันน่าจะมีเรื่องราวมีความลับอะไรซ่อนอยู่เยอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เปิดไป ทางออก มีอะไรพุ่งมาอีกไหม จำสแกร์มีไหม อันนี้ล็อก แต่เหมือนจะไปได้ มาด้วยไหมล่ะ มาด้วย มาด้วย มา ไม่ต้องทำหน้าเศร้า เราอยู่ด้วยกัน ผมว่าเจ้าหนูเนี่ยไม่มีพิษมีภัยนะ คือตัวเขาเองก็คงแบบ โดนทำพิธีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง อ้าว power อ๋อ นี่ไงกระต่าย โอเค ไปด้วยกัน จะได้ไม่เหงา ไปเปิด power ก่อน ไปเปิด power ด้วยกัน นี่ไง นี่คือห้อง power มานี่เลย เปิดไงอะ นั่งก่อนนะ เปิด power มันไม่มี power เลย ทำการเปิด ใส่ฟิว ใส่ฟิว ต้องหาฟิวมาใส่เหรอ สัญลักษณ์นี้อีกแล้ว ลี อ๋อนี่ไงฟิว ใส่ฟิวเข้าไป เรียบร้อย อันนี้อันหนึ่ง ผิดอัน อ๋อ สีม่วงก็ต้องสีม่วง แล้วอันนี้สีอะไร สีฟ้า สีฟ้าตู้ไหน King Piece อันนี้ น่าจะเป็น puzzle ที่อื่น โอ้โห กุญแจ แล้วก็เลข17 กระต่ายกับแกะ นี่ไง 43 17 ใช่ไหม ทำไมมันง่ายอย่างนี้ 4 3 1 7 โอ้ ง่ายมาก อ๋อ รู้แล้ว อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ถูกหรือเปล่า หรือว่าเราต้องลงไป เอาลงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตามไป อ้าวชอบ แสดงว่าให้หย่อนลงไปจริงด้วย แล้วเราจะไปยังไงอะ มันต้องลงไปอะ ลงยังไงล่ะ ลงทางไหนเนี่ย อ๋อ ปีนขึ้นมาตรงนี้ อุ้ยมีดวงตา ดูเราอยู่ โอ้ เก้าอี้ก็ไม่ได้ มันต้องมีที่ปีน เอ้า นี่ไง เอ้า โอ้ <laughs> หวังว่ามันจะทำงานนะ แล้วที่ผมโยนลงไปเมื่อกี้ โยนเปล่าเลย เจ้าหนู ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ แค่จะไปลิฟต์ สัญลักษณ์นี้อีกแล้ว อย่าออกไปเลย อย่าจากไป ไม่มีทางหนีหรอก ไม่มีทางหนีหรอก เอาตรงนี้ ไม่มีทางหนี อย่าหนีไปเลย <laughs> เราไม่กลัวนายหรอกเจ้าหนู แล้วนายจะเสียใจ ไป เอาอีกแล้ว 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 What โอ้ หนีก่อนเหรอปิดประตูได้ไหม เขาเปิดได้ไหม เปิดได้ด้วย <laughs> โอ้โหเดินเร็วมาก เจ้าหนูเดินเร็วมาก เอาประตูปิด กุญแจมาเปิด ห้องมันปิดแล้วตรงนู้น ไปไหนกุญแจโอ้โห กุญแจเดี๋ยวนะ พระจันทร์นี้ แล้วก็สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม อันนี้ โอเค โอเค โอ้ โอ้โอ้ ทิมออกมาทิม เร็วเร็ว รีบรอด้วย โอ้โห กด <laughs> น่ารักจริงเชียว The exit โอเค อย่าทิ้งฉันเป็นคนเดียวเลยอยู่ที่นี่นะอยู่ด้วยกันตลอดไป มันก็อยากอยู่ด้วยอยู่หรอกนะแต่ว่า เราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหม เราก็ต้องมีงานอื่นต้องทำ เอา ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนี้สิ <laughs> แล้วดูเต้น กวนมากเลย ปิดไม่เล่นไม่ฟังเพลง ประตูอยู่ไหนเอาประตูคืนมา นี่มันประตูลิฟต์ ไม่ต้องมายิ้ม ประตูกลับบ้าน ห้องเหมือนเดิมแต่กลับด้านครับ มันกลับด้านกัน ใช่ไหมอันนี้กุญแจอีกอันหนึ่ง จำเอาไว้นะดวงจันทร์อยู่ตรงนี้แล้วก็วงกลมอยู่ตรงนี้ หยิบขวดนมในตู้เย็น กินซะตรงนู้นอีกอันหนึ่ง รูปหัวใจ แล้วก็เปลี่ยน ผ้าอ้อม ไม่จบไม่สิ้น นั่งไป กางเกงใน เหมือนเดิม เหมือนเดิม อยู่ไม่นิ่งเปลี่ยนกางเกง อุ้ย เสียงอะไร เอาอีกแล้ว ไม่ฟัง รู้แล้วรู้แล้วทีนี้รู้แล้วอยู่งั้นเลยไม่ต้องไปไหน ไม่หยิบแล้วขวดนมกางเกงก็ไม่เปลี่ยนให้แล้วดื้อ ดื้อเราอะ เปิดกุญแจตรงนี้ ห้องมีรูปแกะ มีของเล่นอยู่ข้างหน้าห้อง โอ้ ออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ ปิดประตูดังๆสัญลักษณ์นี้อีกแล้วฮะ เอ้า เสียงอะไร มาด้วยกันเลย มาด้วยกันเลย ทางออกใช่ไหมชั้นหนึ่งแล้วนี่ชั้นศูนย์ ก็น่าจะชั้นหนึ่ง ยิ้มยิ้ม ฮะ เฮ้ยมันเขาวงกตหรือเปล่า017 019ห้องที่มีรูปแกะ เอ้า นี่ไง ห้องนอน โอ้โห <laughs> ไปนอนซะ นอนซะนะ นอนซะนะ กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ ประตูปิด กลับมาที่เดิม อ้าว เขาเหนื่อยแล้วเจ้าหนูเหนื่อยแล้วพาเขาไปที่นอนอ๋อ เราอย่าทำตามเขา เราต้องหากระต่าย ใช่ใช่ ถ้าเราไม่พาเขาไปนอนที่เตียง วางไว้ข้างนอก แล้วก็เปิดประตู อ่ะฮะมันจะเหมือนเดิมไหม เฟลอ่ะฮะ อ้าวอ๋อแต่เป็นทีวี เอ้ยอุ้ย ห้ามเข้าไปใกล้เหรอ หรือว่าหยิบออกมา หยิบออกมาก่อนไม่ได้ ห้ามเข้าไปใกล้ โอ๊ย ถ้าเข้าใกล้ทีวีแล้วเขาจะมองเรา เดินอ้อมเหรอโอ้โห อ๋อห้ามมองห้ามมอง เหมือน Slender Man ห้ามมองครับ ต้องเดินไปโอ้โห ต้องเดินไปทางไหนอะ ล็อก เดินหันหลังเหรอ อุ้ยโอ้ ด้านนี้ โอ้โหทีวีเต็มเลย อย่ามองอย่ามองอย่ามองทีวีอย่ามองทีวี โอ้โห เปิดประตูไม่ได้ ห้องไหนห้องไหน มันมีอะไรอยู่นู้นโอ้ย ใครนั่งดูทีวีอยู่อ่ะ ประตูไหนเนี่ย ไว้ประตูนี้โอเค โอ้โห โอ้โหมันหลอนขึ้น โอ้ <laughs> ไปอยู่ในทีวี ให้ดูทีวีอ๋อเรารู้สึกง่วงนอน ไม่ดูหรอกทีวีอ่ะ ไปดีกว่า ปิดประตูโอเค เราต้องทำให้เฟลทั้งหมด ถึงจะผ่านโอ้โห ให้พาเจ้าหนูไปนอนอีกครั้งหนึ่งเขาเหนื่อยมากแล้ว เปิดเหรอเปิดสิ bedtime ได้เวลานอนแล้ว สัญลักษณ์มาอีกแล้ว เปิด โอ้โหเต็มไปหมดเต็มไปหมด ทางไหนอะ ทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้โห เอาอีกแล้ว โดนกินแน่เลยผม พาไปนอนไม่นอน ไม่พาไป ไม่ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา ต้องพามานอนจริงเหรอ มาดูเขามองหน้า ก็ได้ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะพามานอน แล้วขอกลับบ้านนะเข้าใจไหมเจ้าหนู เอาอีกแล้ว แค่จะนอนไม่ใช่เหรอ กลับมาที่เดิม เราทำพลาดเหรอ กระต่ายขาว ผมต้องตามหากระต่ายขาว มา เดินกลับไปได้ไหม ก็เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ยออกไปไม่ได้ นี่ไงว่าแล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว ไม่ต้องให้เขานอน <laughs> เจ้าหนูเมื่อกี้ให้โอกาสแกแล้ว แกไม่ยอมฟังเพราะฉะนั้น ลงไปเลย Don't leave me alone อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว มันช่วยไม่ได้ กลัวเหรอ แค่อยากจะกลับบ้าน อ๋อนี่คือด็อกเตอร์หรือเปล่า ที่เขียนจดหมาย กระต่ายขาวอยู่ตรงนี้ ไปทางนี้ แล้วใครเป็นคนเขียนไว้ให้อะกระต่ายขาวเนี่ย ด็อกเตอร์เขียนไว้ให้เหรอ โอ้ โห เลี้ยวซ้ายตามลูกศรไปตามลูกศรไป ซ้ายหรือขวาขวาซ้ายซ้ายโอ้ขวาขวาขวา อันนี้ ของเล่น Don't leave me รถไฟมา กระต่าย โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าลูกศรมันเป็นสีเหลืองไม่สิต้องสีเขียว วิ่งย้อนกลับไปโอ้ โหช้าไม่ได้เลย ไม่มีเสียงด้วยนะไม่รู้ว่าตามมา เฮ้ย ด็อกเตอร์ โอ้โห พวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไปไปไป อ๋อนี่ไงมาแล้ว เดินมาเมื่อกี้ ไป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  กระต่ายขาว เปิดประตูเอาอีกแล้ว โอ้โห ซ้าย แล้วมาตรงนี้ รถไฟชนกัน ขวดนม หลบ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  ประตู วิ่งไปซะเจ้ากระต่ายขาวตัวน้อย นายไม่ใช่คนเดียวหรอก มันยังมีคนอื่นอีก ที่ตกหลุมพรางนี้ Baby in yellow จากเกมเลี้ยงเด็กน่ารักน่ารักกลายเป็นเกมหลอนนะฮะ เจ้าหนูกลายเป็นตัวต้นไม้วิ่งตามเรา โอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ